พ่อมื้อนั้นเลยไปจ้างโสเภณีมานอนกับภรรยา จ้างโสเภณีมานอนนำภรรยา7 มื้อเนาะบัดนี้โสเภณีนั่นเป็นโสเภณีที่งามเนี่ย จ้างมานั่นทองพันชั่งเงินอีก70กหาปณะอันน่ะจ้างโสเภณีนั่นมานอนนำ โสเภณีนั่นเลยหลงอำนาจเลืองบัดนี้เห็นนางวิสาขาทำอะไรทำประชดนางวิสาขาเฮ็ดประชดนางวิสาขาเนี่ยนางวิสาขานี่ ไม่ได้ เลิงน่ะเลิง เลิงบัดนี้เลิงคือเล่นน้ำบัดนี้ มีมือหนึ่งนี่นางนี่ได้ต้มน้ำแกงเดือดเดือดเลยว่าจะใส่บาตรโอ้ว่าจะฉันเพลน่ะต้มน้ำแกงเดือดเดือดนี่ต้มเดือดคักเลยเดือดพดพดจน เดือดบ่เดือดเอาจะขึ้นเบิ่งเดือดส่ำใดหม้อนั่นจากมันเป็นสีขาวนี่จนหม้อนี่มันเป็นสีแดงฉานเลยเด้หม้อนั่นมันเป็นสีแดงฉานเลยเด้แต่ว่าน้ำนั่นมันไม่เหือดแห้งนะมันไม่ระเหย นางโสเภณีนี่หลง หลงนะหลงแล้วเลิงนะเลิงเห็นนางวิสาขาไม่ตอบโต้ทำอะไรก็ไม่ตอบโต้เลยเลิงบัดนี้ เลย อันนั้นเขาว่าแต่ ในหนังสือนั้นเขาเขียนว่า นางโสเภณีนี่หม้อนี่ใหญ่เท่านี้เลยนะนางโสเภณีนี่จับหม้อแกง จับอันแกงโอ้จับหม้อแกงนี่ เทน้ำเดือดๆใส่นางวิสาขาแต่ข้อยก็คิดอยู่มันสิจับได้จังไดมาหม้อมันแดงเด้ <laughs> มันสิจับได้จังไดวะ การสิเอาหยังจับมันก็สิบ่ฮ้อนแน่บ่เนาะ แต่เพิ่นว่าเด้แต่ในหนังสือเขาว่านั่นเอาหม้อเดือดๆเอาน้ำเดือดๆนี่ราดใส่นางวิสาขา แต่ว่านางวิสาขานั้นบ่ตอบโต้เด้ เทใส่ถือน้ำร้อนเทใส่คันแม่นหมู่เฮาก็ฮ้องล่ะเนาะนางวิสาขานี่ไม่ร้องแล้วก็ น้ำร้อนนี่ไม่ถูกตัวเลย ไม่ถูกตัวเลยไม่ถูกตัวไม่เป็นอะไรเลยนะผิวพรรณวรรณะไม่เป็นอะไรเลย นางโสเภณีนั่นเลยว่าพระโทอัศจรรย์แท้ก็เลยกราบลงสามก็เลยกราบนางวิสาขาน่ะกราบลงเทื่อนึงแล้วก็ไม่บ่มาเป็น เมียน้อยเลย จ้างโสเภณีมาเป็นเมียน้อย จ้างโสเภณีมาเป็นเมียน้อย